วันนี้เข้ากล้อง
ไม่เข้าหรอกกล้องละค่ะเข้าวิดีโอเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของแตกเดี๋ยวของแตก
เข้าวิดีโอเลยค่ะ ไม่ได้กล้องละค่ะ
วิดีโอก็ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวของแตก
<laughs> กล้องแตกใช่ไหมเจ้าของยิ่งไม่ต้องเข้าเลย
อ่าเดี๋ยวของ
<laughs> เข้าไม่ได้เจ้าของในกล้องแตก
ฮะ
อ่าเราเราเราอยู่แถวนี้
อ่าไอ้เราก็อยู่ตรงนี้เราก็เราก็
เราอยู่ตรงนี้พอดีไม่ต้องเดิน
เราไม่
ยังไม่มาเอาไหมเก้าอี้เดี๋ยวไปเอามาให้ เอ้าเขานั่งไปแล้ว
เลือกตัวเดียว
ดีนะไม่ใช่ใช่เรื่อง
ท่านลงตรงนี้ใช่ไหมคะอ๋อท่านลง
ดีแล้วอย่าฝาเสื้อแดง
มาต้อนรับท่านวราวุธ
เจอเรื่องอสมอ
รู้แล้วจะเอาอะไร
พี่เขาจะทำให้ใหม่นี้เถอะ พี่เออพี่อะไรที่เขาจะให้เรา
ห้ามเคี่ยวอย่างเดียวเคี่ยวไม่ชอบ
ลงเอาทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ก็บอกแห้งไม่แล้ว
อ๋อรถท่านต้องท่านต้องลงรถตรงนี้
อ้าวเขาโน้ตไปต่อนะมา ฉันเด็กต้องยงลัง ฉันมาอยู่สิบสี่
คาเป้อยู่ข้างท้าย คาเป้อยู่ข้างท้าย
อายค่ะ
อายค่ะคาเป้อยู่ข้างท้าย
อยู่ล้มล้ม
อยู่รถก่อนแล้ว เพราะว่าน่าจะจอดนี้จอดนี้
เออไอ้จะต้องมาเรามายืนคู่กัน
จอดนี้แล้วก็เดินมาเดินมานี้
ดับเป้มา
เดินนี้เขาทีมเราเขาอยู่
ยายไปเจ็บเธอไปให้ยายเลย
มาจริงๆก็
เอออยู่ล้มๆนะ
ให้ต้องมาจริงๆเอาเอาใหญ่ไปอ่อน
ให้เห็นรถเข้ามาก่อนค่อยลุกก็ได้
ใช่
สาวน้อยอ่ะ <laughs> สู้
อันนี้ละปะเนี่ยละปะกันละคะ
เน่เน่
สู้สู้
ถ่ายมาสิ
มานี่ยาย
ทายแล้วเนี่ย
ไม่
เออเนี่ยแปะ
อืม
โอ้ยายคนหนึ่งอ้าว
เออนั่งก็ลงไปเออ
เอานั่งกันสบายๆนะคะ อืม
เรียกว่าแวงด้วยนะตรงเนี้ย
ไม่ใช่หนังฉลามเลยนะเออ
เวลาลุกชนชนนั่งจับก็ได้
ไม่มีที่นั่งก็เรียกเขากระบุเรื่องที่เขาล้อมดิน
ฮะ
ยายเนี่ยหนังฉลามอ่ะ
เนี่ยต้องคนเนี่ยเวลาเวลาเข้ามาแวงนู้นนะจะลุกชนพรวดล้ม อันก็ลงแน่
เขาไปต่ออยู่นู้นแหละนู้นเลย
เอา เอามาหรอก
อะไรอะไรกลัวกลัวไม้เท้าอะไร
แม่
ใช่ ต้องคนเนี้ยไม้เท้าเนี่ยเดี๋ยวพอเข้ามานะต้องเดินอ้อมไป
มาจ้ะ ไม่รู้เนี่ย นี่เขาเก่งเลยนั่น
เราเอาเราไม้เท้า
เข้าโน่นเลย
มันมันเดินไปไงบ้างเราพวกเขา
ชาตินี้ดี
ไปเปลี่ยนเลย
ถ้าไม่ได้ทำนี่มัน
ก็ไปสิ
เปลี่ยนแล้วข้างแล้ว เปลี่ยนมาครั้ง
เรียนดู ก็ไปครั้งสิ
เดิน เดินพฤศจิกา
เออไป
จะเดินที่ห้าไป ตรวจ
ป้าแม่มา
หามาเลย
เลย
ไอ จะมาแล้ว
โทรก็ไม่รับคนส้นตีนเนี่ย
อุ้ยตายห่าแล้วเข้าไลฟ์สดด้วย <laughs> ตีนใหญ่มากเลย
ไม่ใช่ แทนที่เมื่อวานจะลงไอ้นี่ เราอะวาง
ลืมมาดิ เมื่อเช้าหนูโทรไปนะ หนูบอกเอ้ยหนูไปตลาดเจอเพื่อน
รอเขากลับด้วยใช่ไหม
เขาโทรหาเป้าเป้าเขาก็ไม่รับ
อย่าจับเล็กๆน้อยๆอยากให้มันเต็มที่สิเออมันจะได้มีความรู้สึก
แต่งตัวจะไปเที่ยวตลาดนัด
กำลังจะออกคันนี้ก็เออดูดูลายที่เรียกอะไรเรียกเขาบอกอ้าว เต็มไหม
เต็ม
แป้งในรถเยอะใช่ไหมไล่ตัว
เท่านี้เลยเหรอ
สองข้าง
สองข้างเลย
กันเนอะ โทรหามันมันก็ไม่รับสาย
ไม่ โทรศัพท์ไม่ดังเลยนะ
ก็ตัดสินใจโทรหาพี่มณฑา
โทรศัพท์ไม่ดังเหมือนกันนะ
ไม่แล้วเมื่อวานเขาก็ไม่รู้เรา
เอายืนยืนเขายืนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่หนูว่าจะเอาลูก
น้องน้องครับ
ลองดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญผู้นายกเลยครับอ๋อมาถึงสุพรรณมาลัยแล้วเดี๋ยว
คนหนุ่มมันจะอยู่ข้างหลังครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนสามอยู่ข้างหน้าครับ
ไม่คนสาวอยากจะหาร่มมันก็ไม่ได้ร่ม
เอาตั้งไว้ก่อน
อ้าวไปแล้ว
สระ สระสระสระผมยังไม่ทันได้สระผมยังไม่ได้ได้เป่าเลย
เนี่ยก็
เนี่ย
ไอ้นั่งรถมาไม่ได้เป่าเลยเฮ้ยมันต้องนั่งเป่า
อ๋อหนูซื้อจากจันซื้อจากจันมาค่ะ เกือบพัน
ไม่ได้เป่ามาเลยนั่งรถต้องเป่ามา อ๋อแสดงว่ามารถยนต์ไม่ได้เป่าสิ
มารถยนต์มารถยนต์
เออ
ยายอ้วนไปรับ
ถ้ารถเครื่องเลยจะเป่า
มาแบบด่วนน่ะเฮ้ยถ่ะสวยป่ะสวยป่ะ
หนู สวยสวยโอ้ยธรรมชาติดูดี หนูว่าต้มยำไก่แทบจะไม่สุก
ข้าวกำลังกินข้าว
จำไม่ได้ หนูจำไม่ได้ รู้แต่ว่าหนึ่งกับสามแค่นั้น
ฉันไม่ได้อยู่อ่ะฉันจะรู้ไหมล่ะ
วันประชุมเออหนูเองก็ไม่ได้เข้าประชุมกันนะ
ไม่ลินจำได้ว่าหนึ่งกับสามแต่ทีนี้เมื่อเช้าไปตลาดใช่ไหมพี่เขาถามบอกไม่ไม่ไปก็เข้าเลยบอกว่าเอ้าก็พี่เขาเชิญหนึ่งหมู่สามเออพอดู
รับ
หมู่หนึ่งกับหมู่สามเขาอยู่ประจำหมู่เราอะ
อ่ะอันนั้นเขาเยี่ยม
ใช่
เยี่ยมเคสใช่ไหม
แต่ว่าหมู่อื่นที่ไม่ได้ไปนะเขาให้มันลงที่นี่
เอาเฮ้ยแล้วหมู่สองไม่มีเหรอวะได้ยิน
มี
มีมีมี นั่นแหละเมื่อเช้าหนูก็เลยโทรไปที่ประธาน
อันนี้เขาไม่ได้มาไง
ประธานบอกลืม
ตำรวจทำบ้านไม่ได้มา
แต่ละเราก็ไม่คิดว่าเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเกณฑ์ที่สำรวยเล่าให้เราฟังอ่ะมันเล่าให้เออมีเคสลงนะพี่นู่นนี่นั่นก็คุยกันส่วนตัวอย่างนี้แต่มันมันก็ไม่ได้บอกว่า
มันมีแบบโอ้ท่าจัง
พร้อมเพรียงค่ะ พร้อมเพรียง โอ้โหหุบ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 
หุบแล้วนี่ไง
ของเรานี่ไม่ได้เดี๋ยวล้มทางนี้อะไร
โอ้เรียบร้อยค่ะ สวยงาม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เนี่ยถ้าใครได้ไม่ดีคนไทยอะไร
อืม
ถ่ายใช่ไหมถ่ายไม่ดี
ถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายใช่เรายิ่งช่วยจัด
ไม่พวกเราเนี่ยสวยมานานแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ได้
ที่เหลือ ที่เหลือก็สวยน้อยแล้วไง
ไม่ใช่คนไทยช่วยนะ
สวยสวยสวยมานาน
สวยมานานแล้ว
ช่วยก่อน
ที่หลังไม่น่าเกิดหนาไวเนาะถ้าถ้าเราเกิดช้ากว่านี้ก็จะสวยกว่านี้อีกนะ
แล้วสาวๆรุ่นล่างล่างไม่โหช่วยช่วยทุกคน
โห ถ้าตอนสมัยเป็นสาวมันไม่แชร์แว็บอย่างนี้สิ
ใช่มันไม่ใช่แบบนี้
เออ มันไม่ใช่แบบนี้
ถึงได้น่าจะได้
ดำอยู่แล้วก็ดำเข้าไปใหญ่
กลัวแดดไม่กลัว อยู่บ้านก็กลางแดด
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ มารอต้อนรับผู้ใหญ่